เมื่อเราดูอินเทอร์เฟซร่วมกันและคุณทราบแนวทางแล้วฉันจะพาคุณไปสำรวจความเป็นไปได้ของ Allplan เริ่มจากส่วนประกอบก่อน เพื่อให้งานของคุณง่ายขึ้นคุณจะพบส่วนประกอบทั้งหมดในแถบการทำงาน คำแนะนำเครื่องมือแบบขยายจะให้การสนับสนุนด้านภาพและอธิบายสั้นๆว่าคุณสามารถสร้างอะไรได้ด้วยฟังก์ชันที่เลือก จากนั้นคุณเพียงแค่เลือกฟังก์ชันและสามารถเลือกได้โดยตรงใน Property ว่าผลลัพธ์ของคุณควรมีลักษณะอย่างไร มี Surface พร้อมใช้งานจำนวนมากโดยตรงใน Allplan เพื่อจุดประสงค์นี้ เมื่อคุณเลือกบางสิ่งคุณยังสามารถดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรในการแสดงตัวอย่างในหน้าต่างแอนิเมชัน ตอนนี้คุณเพียงแค่ต้องสร้างส่วนประกอบของคุณทีละจุดหรือโดยการป้อนส่วนประกอบเหล่านั้นในบรรทัดการสนทนาและคุณจะเห็นสิ่งที่คุณสร้างในหน้าต่างอื่นๆได้ทันที ในแถบ Action Bar คุณจะพบทุกสิ่งที่จำเป็นในการสร้างแบบจำลองของคุณเช่นหน้าต่างหรือช่องเปิดประตู ฟังก์ชันที่เลือกทั้งหมดสามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็วในแผง Property ที่นี่คุณยังสามารถเข้าถึงเนื้อหาของไลบรารีได้โดยตรง ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือเลือกค่าที่ตั้งไว้สำหรับการเปิดและคุณสามารถดูผลลัพธ์ที่เสร็จสิ้นได้ทุกที่ หากคุณต้องการปรับบางอย่างคุณสามารถแก้ไขทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายด้วยความช่วยเหลือของ Handle และจานสี Property ด้วยแผง Property คุณยังสามารถปรับองค์ประกอบหลายอย่างพร้อมกันได้ ในวิดีโอหน้าฉันจะแสดงให้คุณเห็นความเป็นไปได้อื่นๆ เช่นบันไดและรูปทรงหลังคา